All the nights I sleepless all I feel is love, it feels like
But
Take me to a new dimension.
We never claimed to be
Take me to a new dimension.
Follow my lead.
สบายดีทุกคนเนาะ อยู่กับเฮาเนาะซาโรโดหนึ่ง
The enemy is banning.
อยู่แต่ก็อยู่กับเกม Mobile Legends เนาะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเฮาเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะมาดินเฟย่าเนาะ ซึ่งเป็นฮีโร่ที่ว่าแข็งอะเนาะ แข็งแกร่งมากๆเฮาก็ลิ้นฮอด900กว่าแมปเลยเนาะ ว่าจะไป 1,000 อันแหละแต่ว่าบ่ทันฮอด
Your team is banning.
เฮาจะฟาร์มเนาะ เฮาอยู่ท็อป1ของจำปาสักว่าเด้ทุกคน ทุกคนรู้จัก แขวงจำปาสักอยู่บ่
The enemy is picking.
<coughs> แขวงใต้เนาะข้อยเป็นคนใต้คนจำปาสักคนปากเซเนาะ สำเนียงก็จะประมาณนี้แหละเนาะ สำเนียงคนไทยใต้เนาะทุกคน โอเค ไฮลอต เฮากดมากับผู้ที่ว่าดินไฮลอตเนาะอีก2 คน
Please pick a hero.
เกมแม่นว่าแบบ บ่มีการตัดต่อเนาะ
The enemy is picking.
เฮาจะตัดต่อหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่า เฮาจะเน้นแบบเฮ็ดคลิป แบบต่อเนื่องเลยเนาะทุกคนเนาะเพื่อมันให้มันต่อเนื่องแล้วก็น่าสนใจอะนะน่าเบิ่งอะนะ แต่ว่าเราตัดต่อมันก็ขาดไปเป็นบางช่วงแม่นบ่ฉะนั้นแล้วเราจะเฮ็ดคลิปเต็มเลยเนาะทุกคน อาจจะล้นแหน่เนาะ
Get lost or get arrested.
Your team is picking.
You've got a good
ฝั่งตรงข้ามจับทามัสมาเนาะตัวแก่ทามัสทุกคนหูบ่เดี๋ยวจะบอกเนาะตัวแก่ทามัส ก็คือตัวนี้เนาะบัก นี้เนาะนี่
The enemy is picking.
ที่ว่าขอแนะนำไปเนาะ ถ้าบ่เชื่อลองจับมาดินเด้อทุกคนเด้อหรือว่าเอาไปซ้อมก่อนเนาะ แต่ถ้าว่าคลิปหน้าเนาะ ข่อยบ่ทันดินมันดอกเนาะตัวนี้ข่อยไปดินใน ID รองตัวนี้ ก็คือทามัสมันบวกไก่โตนั่นบ่ แบบว่า ตัวนี้นี่ถ้าผู้ใดมาตีไก่โตมันจะแห้งเนาะมันจะสตันแบบต่อเนื่องเลยตัวนี้เนาะทุกคน นี่เนาะ เพื่อนๆคนไหนแบบสนใจเนาะ จะให้ดินตัวนี้เนาะก็คอมเมนต์มาได้เนาะ เพราะว่ากดลงแรงเนาะ
Your team is picking.
บางทีทุกคนอาจจะเจอทามัสแม่นบ่ดินตัวอื่น อาจจะบ่ไหวมันเพราะว่าหลายคนเติบหลายโตเติบเนาะตัวละครฮีโร่ นักสู้เนาะ บ่ไหวเนาะบ่ไหวทามัสแน่นอน เนาะวิธีแก้ก็เอาตัวนี้มาเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เลยเนาะเขาก็บ่ฮู้ชื่อมันว่าชื่อจั่งใดดอก
あなた参上。
ทางเฮามีเฟย่ามีไฮลอตมีซัน มีไซคอบมีฮาราบิฝั่งตรงข้ามมีแซกมีทามัสแล้วก็มีไลลาแล้วก็มีดิงแล้วก็มีไทเกียวเนาะ มาเบิ่งกันว่า ฝั่งเฮากับฝั่งเขาไผจะเก่งกว่าเนาะไผจะดินดีกว่ากันเนาะ ก็บ่ได้หมายถึงว่าดินคนเดียวเก่งเนาะก็ดินเป็นทีมเนาะ <coughs> เป็นหวัดติดคอหน่อยหนึ่ง ก็หมายถึงว่าเป็นทีมเนาะทีมเฮาดีเฮาก็ชนะไปถ้าถึงเฮาจะดินดีเนาะทุกคน ถ้าว่าเฮาดินดีแต่ทีมมันแบบมันกากเนาะมันกากอะก็แพ้ไป แซกเอาปิดสีบมาเนาะทุกคนเห็นอยู่บ่เพื่อนๆเฮ้ย ติดท็อป69กูลมไส้
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
แบบคลิปที่แล้วเนาะเพื่อนๆเฮาควรเฮ็ดจั่งใดก่อนเฮาฟาร์มแล้วเฮาถ้าเป็นไปได้เฮาจะตัดบัตรตัดบัฟฝ่ายตรงข้ามเนาะเพื่อนๆ เอาเลยเนาะเฮาฟาร์มนาทีแรก
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
ทำไมจะสุ่มอยู่นี่เนาะมาสุ่มอยู่นี่เด้อ
Never forget your love for the land.
สุ่มดิ้งไหวเนาะ เอาแซกมาจังซี่ก็สวยดิเพื่อนๆบ่มีกดหนีเนาะเพื่อนๆ
First blood!
เรียบร้อยเนาะเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ย
An ally has been... An enemy has been slain!
แทงกูไอ้ห่า โซโล่ไหวเนาะ
Double kill!
เขาจะไปวาร์ปแรงเนาะทุกคน ไปตัดวาร์ปลิงทุกคน
A scar is the testament of a warrior's honor.
ลิงมันมีกดเนาะทุกคน
My ancestors,
มาเนาะทุกคนไทเกียวเขาก็เอาเนาะทุกคนจังหวะเนี่ย ไทเกียวเขาก็บวกเนาะ
Killing spree!
ไทเกียวเขาก็เข่าเนาะจังหวะเนี่ย แซกนี่เนาะ
follow my lead and march onward.
บ่มีสถานที่นี้แต่ทุกคน ตายเนาะ
Ally has been slain.
ดินแนวไรเหตุโหดเบิ่งเด้อทุกคน ข้อแรกเขาต้องมั่นใจในฮีโร่ของเขาเนาะ
Fallen warriors
ข้อ2เขาต้องมั่นใจตัวเองเนาะว่าจะตัดวัดมาไหลบ่นะเนาะ แล้วก็เบิ่งสถานการณ์นำเขาจับฮีโร่ตัวไหนมาเนาะ แล้วก็แทงเขานำเนาะแทงเขาดินดีเนาะถือว่าดินดีแทงเขา
May be defeated, but never conquered.
เอามาตัดวาร์ปลิงเอาเพื่อนๆ เอาลิงห้องไห้ด้วยมานี่เพื่อนๆเอ้ย ฮัลโหลลิง
An enemy
ลิงห้องไห้แน่นอนเนาะเพื่อนๆ แซกเปิดอันตีเนาะจังหวะเนี่ย เอาบสนเนาะเขาจะเอาวาร์ปลิงเพื่อนๆแซกบอละเครื่องเนาะบอละเครื่องละค่ายเลยแซกนะ
slain.
Stand firm and hold your ground.
2 นาทีผ่านไปให้เราคิวไปไหลเนาะ2ตัวเพื่อน ลิงห้องไห้ได้เพื่อนๆเลย
An ally has slain the turtle.
คลิปนี้ก็บ่มีการตัดต่อเนาะเพื่อนๆ เขาจะเน้นแบบสดเลยเนาะ
Follow my lead and march onward.
เขาจะเอาแซกเลยเนาะเพื่อนๆ
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
ลิงเนาะเขาจะไปหาลิงตอนนี้เนาะเพื่อนๆ
An enemy has been slain.
ลิงฟาร์มเนาะตอนนี้เพื่อนๆ ลิงไหนว้าไปเนาะเพื่อนๆ
Really sorry.
เอาบ่อย่างเนาะเพื่อนๆเอากดมาตั้งรักก่อนเพื่อนๆไปมาตั้งรักก่อนเพื่อนๆ
An enemy has been slain.
โอเคเนาะไทเกียวกดอันตีไปแล้วเพื่อนๆ
Scar is the
Mega kill.
โอเคเนาะแล้วก็ต่อเลยเนาะต่อเลยแซกเพื่อนๆต่อเลยแซกเลยเพื่อนๆ
Double kill.
หล่อดิ้งมาเนาะเพื่อนๆ
Your team destroyed a turret.
หาโตเนาะหาคิวไปแล้วเนาะเพื่อนๆเอ้ย
Killing spree.
เอา
Launch attack.
ตัดปั๊บลิงต่อเนาะเพื่อน บ่ให้ลิงฟาร์มเนาะมื้อนี้เนาะ เขาจะบ่ให้มันเอาวับหมวงเนาะเพื่อนๆ
Stand firm and hold your ground.
โอเคนะเพื่อนๆ
An enemy has been slain.
ไฮลอดจะรัดเพื่อน
Never forget your love for the land.
An ally has been slain.
ลิงก์ไหลวาร์ปไปแล้วเนาะเพื่อนๆ เขามีกดแต่เขาบอกกดเขาโง่เอง <laughs> เขาก็จะกลับมาฟาร์มต่อ
Fallen warriors, let me guide you home.
Attack the turtle.
ไล่ล่าเนาะฟังตรงข้าม มีประเด็นหาวเนาะ
Follow my lead and march onward!
แลนลักสุ่มปลา
An ally has slain the turtle.
เขาจะเอาไลล่าฆ่าปอมเนาะเพื่อนๆ เขาจะเอาไลล่าฆ่าปอมแน่นอนเพื่อน
Monster kill. You destroyed a turret.
หุ้ยเพกาเขาบวกกับ เฮาหรอก
Your team destroyed a turret.
ฮาราวีน่าจะตายเนาะถ้าว่าบ่กลับแนว
Fallen warriors,
Shut down.
นั้นเนาะ
let me guide you home.
ถ้าบ่กลับน่าจะตายฮาราวีเพื่อนๆ
Ult is not ready.
แล้วจะเอาเนาะแซก
Never forget your love for the land.
Godlike.
มันไปใส่ละเพื่อนๆมันไปใส่ละมันหนีไปใส่ละ
An enemy has been slain.
มันหนีไปใส่ละเพื่อนๆ
Sorry.
ให้จะบ่ให้เอาเนาะวาบ <laughs> ลิงหัวหัวแล้วลิง
My ancestors are watching from Valhalla. I won't let them down.
You destroyed a turret.
ไล่ล่าเนาะ
Of Northern Vale, guide me!
ให้เกี่ยวนั่นตีเบาเนาะให้กับโมถือเนาะจังหวะนี้ว่าจังไรเนาะเขาเก่าเรื่อยเนาะจังหวะเนี่ย เขาเก่าเรื่อยเนาะเพื่อน
Has been slain. Shut down.
I'm coming home.
An ally has been slain.
มันว่าอย่างไรเนี่ย มักไปยัง ลูกมันว่ายังแท่ง มักไปยัง ยัง กับ MM บ่ พอก็อ่านคาราโอเกะบ่ออกเนาะถ้าผู้ใดอ่านออกก็อ่านมาเนาะ <laughs> ดิ้งก็มีการหัวหอนกันแล้ว
We never claimed to be undefeated,
6 นาทีผ่านไปเนาะไหล 8 คิวเนาะ
but unbreakable.
<laughs> ถ้าบ่หาวเขาก็บ่ตายนะเมื่อกี้นะ
Stand firm and hold your ground!
ลิงห้องไห้เนาะลิงเนาะ
Killing spree.
น้ำตาจีนไหล ลิงบอกว่าเศร้าเนาะลิงบอกว่า
Is the testament of a warrior's honor. Spirits of Northern Vale!
เขาถือจับแล้วเนาะเขาถือมัดโตไว้แล้ว เขาถือรังแกไว้แล้วเนาะทุกคน
You have slain an enemy.
ทุกคน เขาถือจับไว้แล้วทุกคน ทีมหายหมดฮัลโหล <laughs> บ่เห็นโต
The enemy has slain the turtle.
เวียนกรรมเนาะแซกไปเตาอีก เฮ็ดมัน
Enemy has been slain.
เอาเลย
Ally has been slain.
แห้งเห็นบ่ทามาบ่มีไปสู่ไรเนาะสู่ยาก สู่ยากเหลือเกินไอเทมต่อไปเขาจะออกเป็นตีโซโล่เนาะทุกคนเนาะ
Fallen warriors, let me guide you home.
เขาจะออกเป็นตีโซโล่
Launch attack!
อะไรนะเพื่อนๆเนาะ
Northern Vale, guide me!
เราสโลว์ไปเนาะเพื่อนๆไปล่าว่าจังไรฮัลโหล โอ้ยเพชรกามาแย้มก็เฮาเนาะ
Ally has been slain.
Of a warrior's honor.
ไปล่ายิงฟรีเนาะเพื่อนๆ
You have slain an enemy. An ally has been
My ancestors are
ไล่ล่ายิงเจ็บเหลือเกิน
slain.
I won't let them down!
ไล่ล่าไก่ทอด
People of Northern Vale may be defeated, but never conquered!
8 นาทีเขาก็เลยเงิน 7,000 เนาะนำไป เกือบวันนาทีละพันเนาะ
Launch attack! Kill!
เก็บเลยเก็บเลยเพื่อน เก็บเลยเนาะบักแซก
Killing spree!
บักแซกบักจีนโมบาย เขาเห็นคนเอาวาร์ปเนาะ
Request backup!
เอาวาร์ปมาเอาวาร์ป เฮ็ดวันให้รถ
Stand firm and hold your ground!
เราเห็นคนเกือบตายหนึ่ง
You destroyed a turret!
ลิงห้องไห้เนาะแทงมันมาซอยฟาร์ม
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
<laughs> แทง มึงไปแม่มึงย่างแทงมามึงก็มาซอยกูฟาร์มมึงหูว่ามันก็ถือกดอยู่นี่นี่
Follow my lead.
เป็นข่อยก็หัวหอนด้วยกันนะ มันมาบุญเวียนยังแถวนี้เนาะมัน มาบุญปันยังแถวนี้เนาะ
Killing spree!
สั่งสอนมันไปเพื่อนๆ
An ally has slain Lord!
โอเคเนาะเขาก็ไหลตีโซโล่เนาะทุกคน ต่อไปเขาจะออกลาบ
A scar is the testament of a warrior's honor.
คิริคอลเนาะ ลิงบอกว่ามึงบ่มาซอยกูลิงบอกว่ามึงไปแมวย่างไปพุ่น
Unstoppable!
กินเพื่อยังหวานวะ
Follow my lead and march onward.
เนาะ สอนเทพไปอยู่นำ MM
Spirits of Northern Vale, guide me! Stand firm and hold your ground.
You destroyed a turret.
หัวหอนเนาะ ดิ้งเนาะบอกว่าหัวหอนแน่นอนงานเนี่ย
Your team destroyed a turret.
เอาบาปใส่บาทหนึ่งเพื่อนๆ
An ally has been slain.
The people of Northern Vale may be defeated, but never conquered.
Shut down.
เฮ้ยมันแห้งเพื่อนๆอย่า แซกมาแล้วเพื่อนๆ
Ally has been slain.
เอาถอยก่อนเนาะเอาอย่าหาว โหตายเวิร์ดเพื่อนๆเนาะ
Launch attack!
บอกนี้มันหาวเนาะสั่งสอนมาจากบาทเพื่อน
Spirits of Northern Vale,
สั่งสอน มาจากบาทเพื่อนๆ
Mega kill!
ไอเกี่ยวรัดหลังเพื่อนๆตันมันไหวเนาะ จังหวะนี้สตันไว้
We never claimed to be undefeated,
ก่อนซอยหมูเฮา
but unbreakable. My ancestors are watching from Valhalla. I won't let them down.
เฮาก็แพ้หลายเกมเนาะตอนนั้น
Fallen warriors
เฮ็ดให้เฮาหัวหอนเลยเพราะว่าเฮากดสุ่มเจอหยังก็บ่ฮู้นะเฮากดคนเดียวเนาะแต่ว่าเฮากดมา2คนเนาะกับแท่งเนาะก็คือโอ
leave alone.
Launch attack!
เคแล้ว เฮาก็ชนะไปแล้ว2เกมนะนี่ ไผเข้ามาเจอแน่นอนเนาะเจอแบบบาทาแน่นอนเข้ามาจังหวะนี้ ใครเข้ามาก็โดนบาทาแน่นอนครับทุกคน
A scar is the testament of a warrior.
Your team
บ่มีใครอยากมายุ่งกับเลนเฮาแน่นอนนะเพื่อนๆ
Guide me!
ตายเนาะบ่มีโอกาสเลยเปิดอันตีเลยเพื่อนๆ
Stand firm and hold your ground!
Double kill!
ตายแล้วเนาะดิ้งก็ตายเนาะ แบนดีแท้ๆดิ้งนี่ ตายเนาะจังหวะนี้
We never claimed to be undefeated,
เกมนี่ขอจบไปเนาะเพื่อนๆโอเคเฮาก็จบไปแล้วเกมหนึ่งเนาะ
but unbreakable.
<coughs> ถือว่าเป็น EP 2เนาะทุกคน เป็น EP 2ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะที่ว่าเฮาเล่นเฟย่าเนาะคลิปนี้เฮาก็จะมาตัดวาร์ปคือเก่าเนาะตัดวาร์ปฝ่ายตรงข้ามต้นเกมนะ
Victory!
บ่ได้มีหยังหลายหรอกฝ่ายตรงข้ามมันกาก มันเจอเฟย่าต้นเกมนะก็อยู่ยากอะไรทุกคน โอเคเนาะเฮาก็คว้า MVP มาหลายเนาะ MVP เนาะ ชนะไป โอเคเนาะก็ขอขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปเราเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปวิดีโอดีๆเนาะ ช่องน้อยๆของเราเนาะ ถ้าผู้ใดเป็นคนลาวเนาะหรือว่าเป็นคนไทยเป็นคนอีสานหรือว่าเป็นคนกรุงเทพเนาะ ถ้าเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมเนาะ ซอยกันเนาะทุกคนซอยลั่นช่อง YouTube ของเราให้มีคนรู้จักขึ้นได้หลายเนาะ กะบ่มีหยังหลายเนาะกะจะขอลาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย